สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้กะมาแบ่งปันแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip ปกติของวันที่ ยี่สิบห้า แต่ก่อนอื่นมาเบิ่งผลวันที่ ยี่สิบสี่เนาะจากหุ้นดาวโจนส์ vip ผลที่ออก ศูนย์หนึ่งสอง กับ ศูนย์หก ศูนย์หนึ่งสอง เข้าเป็นเด่นวิ่งรูดเนาะจ๊ะเด่นวิ่งรูด ศูนย์ ส่วน หนึ่งสอง หลุดไป ส่วน ศูนย์หกเนาะจ๊ะ ศูนย์หก เข้าตาราอ๋อเข้าตัวเจาะเข้าตัวเจาะกลับมาตัวเด่นเนาะตรงๆเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขตารางหกมาเนาะหกมาหนึ่งมาเจ็ดกับสามไม่มาเนาะจ๊ะยินดีกับสายเจาะสายวิ่งรูดเนาะจ๊ะเนาะเขาวิ่งรูดศูนย์เนาะเขาตัวเจาะเฮาศูนย์หกตรงๆใน วี ไอ พี เนาะจ๊ะลุ้นต่อตามต่อเนาะของวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ดาวโจนส์ให้เด่นที่เนาะ ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจะมักชอบคอยตามบ่มักกะพานเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิ่งรูดเราจะวิ่งรูดสามกับเก้าเนาะตัวเจาะสาม สาม สาม หก สาม สี่ สาม เก้า เก้า สอง เก้า สี่ เก้า หก เก้า เก้าเนาะส่วน ตารางมีหกมีสองมีเจ็ดมีสี่ สายวิ่งรูดนำไปวิ่งรูดได้เลยเนาะจ้าส่วนตัวที่แอดมินเน้นเนาะก็จะมีสาม สาม สาม หก เก้า หก เก้า เก้า เบิ่งแล้วมีตัวถืออกถือใจวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะจ้ะเนาะ มีตัวมักตัวชอบค่อยตามบ่มักกะผ่านเนาะจ้ะสำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะคลิปนี้ก็รวยๆปังๆกันทุกๆคนเนาะจ้าไว้พอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ